ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 401 ลานกว้างทางใต้ของสำนักต้นกำเนิด แม้ในสำนักจะมีสระน้ำมากมาย แต่ก็มีเทือกเขาก่อสร้างที่พักมากมายด้วย โดยเฉพาะป่าแดงที่มีสีแดงไปทุกฤดู จะมีตำหนักแดงอยู่แห่งหนึ่ง สลักด้วยนกกระเรียนและดูสวยงาม หลิวหยานเฟยชอบสีแดงและแทบทุกคนในสำนักต้นกำเนิดต่างก็รู้เรื่องนี้ดี ไม่เพียงแต่บ้านพักจะมีสีแดง หลิวหยานเฟยยังมีความรู้สึกพิเศษต่อเสื้อผ้าสีแดง ณ ตอนนี้หลิวหยานเฟยสวมชุดลาตรีสีแดง เส้นผมแผ่ออก นั่งอยู่เงียบๆ ใบหน้าซีดขาวเนื่องจากความเศร้ายังไม่หายไป ซึ่งทำให้นางมีรอยแต้มจางๆ ดูงดงามยิ่ง อย่างไรก็ตาม แม้แต่ศิษย์พี่3คนของนางก็ไม่มีคุณสมบัติเชยชมฉากอันน่ารักนี้ เพราะระดับบ่มเพาะของพวกเขา ต่ำกว่าหลิวหยานเฟยไปหนึ่งขั้น หลิวหยานเฟยขั้นสองสวรรค์สูงสุด ถือเป็นสาวงามอันดับหนึ่งในสำนักต้นกำเนิด นางยังมีชื่อเสียงโด่งดังภายในเขตระดับ5หลายคนคิดอยากจะได้นางมาครอบครอง แต่ด้วยอาจารย์ที่มีระดับบ่มเพาะขั้นชำระสวรรค์สูงสุด จึงไม่มีใครกล้าทำ ตอนนี้อาจารย์ของนางได้ตายไปแล้ว สำนักต้นกำเนิดจึงตกอยู่ในสภาวะอ่อนแอสุด ตอนนี้หลิวหยานเฟยกำลังถือหินหยกสีม่วงชิ้นหนึ่ง นางบีบอย่างแรงจนมือเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด แววตาเกิดความอัปยศแต่นางต้องทนเท่านั้น นางจากจะบดขยี้หินหยกในมือ แต่พอคิดถึงผลที่ตามมาจึงเกิดความอัปยศมากขึ้น หลังถอนหายใจ นางระงับอารมณ์ตัวเองและมองไปยังลูกศิษย์สตรี3คน ปล่อยให้พวกเขาเข้ามา หลิวหยานเฟยรับศิษย์มา3คนเท่านั้น ทั้ง3เป็นสตรีทั้งหมด ศิษย์คนที่2ซิวหยุนมีระดับบ่มเพาะสูงสุด อีกครึ่งก้าวจะเข้าสู่ขั้นมายาหยิน แม้หลิวหยุนไม่ได้สวยงามเหมือนกับอาจารย์ แต่นางละเอียดอ่อนและมีนิสัยอ่อนโยน ใช้เวลาไม่นานผู้เยาว์ใบหน้าซีด4คนก็เดินเข้ามา ทั้ง4ไม่กล้าหายใจแรง ก้มศีรษะไม่รู้ควรทำอย่างไร หลิวหยานเฟยก็เอ่ยว่าศิษย์อาวุโสสุดศิษย์ลำดับ3พวกเจ้าเอาไปคนละ2พรสวรรค์แต่ละคนธรรมดามาก พวกเขาจะกลายเป็นเด็กจิตวิญญาณคู่ชีวิต หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคแล้ว หลังจากผ่านไป1เดือน หากไม่ได้มีดวงตาสีม่วงเหมือนอาจารย์ ก็ส่งพวกเขากลับบ้าน ศิษย์สตรี2คนพยักหน้า จากนั้นนำผู้เยาว์4คนออกไป อาจารย์มีอีก3คนค่อนข้างมีอายุเล็กน้อย หลิวหยุนเอ่ยขึ้นหลิวหยานเฟยนำหินหยกม่วงออกมาและบีบ ไม่จำเป็นต้องให้ข้าดู เอาพวกเขาไว้ใต้อาณัติเจ้า อาจารย์มีเรื่องต้องทำ เจ้าไปได้แล้ว หลิวหยุนลังเล และมองหินหยกในมือหลิวหยานเฟย นางอ้าปากอยากจะพูดบางอย่าง แต่ท้ายสุดก็ถอนหายใจและออกจากห้อง จนเมื่อซิวหยุนจากไปริวหยานเฟยก็เผยแววตาเต็มไปด้วยจิตสังหารนางบีบหินหยกม่วงเหมือนกำลังโกรธแววตาอัปยศก่อนหน้าเปลี่ยนไปเป็นความอาฆาตหยาบคายแม้ข้าจะตายก็ไม่ยอมกลายเป็นคู่ฝึกเซียนเจ้าหรอกนะ ด้านนอกตำหนักแดงมีอยู่3คนนอกจากวังหลินแล้วคนหนึ่งดูธรรมดาส่วนอีกคนหน้าตาชั่วร้ายสวมเสื้อผ้าสีฟ้าดูมีมารยาท ริวหยุนออกมามองทั้งสามด้วยความกังวลเมื่อนางเห็นผู้เยาว์ชุดฟ้าเจ้าสามคนยังต้องรอก่อนข้าจะพาเจ้ากลับไปที่สำนัก ซิวหยุนโบกมือก้อนเมฆปรากฏขึ้นนำทั้งสามคนลงไปด้านล่างเทือกเขาพื้นที่ฝั่งใต้ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงลานกว้างด้านนอกมีต้นไม้ใบหญ้ามากมายปลูกไว้พร้อมกับบ้านจำนวนมาก เมื่อก้อนเมฆหายไปชายหนุ่มชุดฟ้าร่างกายก็สั่นจากนั้นก็อ้วกข้างๆเนื่องจากนี่เป็นการเหาะครั้งแรกของเขาและมันเร็วเกินไปเขาจึงหมดความกล้าไปเสียหมดส่วนชายหนุ่มธรรมดาใบหน้าก็ซีดร่างกายสั่นเทาแต่ไม่ได้อ้วกออกมา วังหลินกวาดมองพวกเขาทีละคนซิวหยุนมองวังหลินนางสับสนกับความสงบนิ่งของวังหลินเมื่อนางเห็นสายตาเขาจับจ้องไปยังสมุนไพรจึงถามว่าเจ้ารู้จักหรือ ก็พอมีบ้าง วังหลินเอ่ยว่าข้าเป็นหมอซิวหยุนก็มองวังหลินอย่างละเอียดเมื่อเจ้ารู้จักอยู่บ้างก็พักอยู่ที่นี่ดูแลสมุนไพรให้ดี หลังจากนั้นนางตบกระเป๋านำหินหยกออกมาเพ่งสมาธิและโยนให้หินหยกก็ลอยออกไปไกล วิชาเซียนทำให้ชายหนุ่มธรรมดามีท่าทีตื่นเต้นแม้แต่ชายหนุ่มชุดฟ้ายังเผยท่าทีปรารถนา ใช้เวลาไม่นานลำแสงสองสายก็ปรากฏเป็นเซียนวัยเยาว์สองคนขอคารวะท่านอาจารย์ จัดหาที่พักให้พวกเขาสองคนและมอบบทไล่สามขั้นแรก ซิวหยุนให้คำสั่งจากนั้นเดินเข้าไปในลาน และชี้หวังหลินเจ้าเข้ามาการกระทำนางทำให้มีเสน่ห์เล็กน้อย ราวกับว่าความเย็นชาถูกลบออกไปวังหลินก้าวเดินเข้าไปในลานด้วยท่าทีสงบกลิ่นหอมของสมุนไพรเตะเข้าจมูกเพียงแค่สูดก็ทำให้เขารู้สึกสดชื่นแม้จะดูท่าทีปกติแต่ก็ตกตะลึงสมุนไพรจำนวนมากในส่วนนี้สูญพันธุ์ไปแล้วในพันธมิตรเซียนและทุกชั้นฟ้าเจ้าจะพักอยู่ที่นี่ซิวหยุนชี้ใส่บ้านไม้นางสังเกตวังหลินรู้สึกว่าเขาเยือกเย็นเกินไปหากเขาเป็นเซียนก็คงดีแต่ไม่ว่านางจะตรวจสอบมากแค่ไหนเซิ่งหนิวคนนี้ไม่มีร่องรอยพลังปราณซึ่งทำให้นางประหลาดใจอย่างมากอย่างไรก็ตามนางไม่คิดอะไรมากนักหลังจากบอกวิธีดูแลสมุนไพรในสวนและมอบบทไล่ฝึกเซียนนางก็ไม่สนใจวังหลินนางเดินเข้าไปในบ้านตรงกลางและเริ่มบ่มเพาะนางพยายามอย่างเต็มที่ในการบรรลุขั้นรูปธรรมอย่างดังนั้นจึงต้องให้อาจารย์ช่วยบางส่วนพอคิดถึงหินหยกในมืออาจารย์แล้วซิวหยุนก็รู้สึกขมขื่นนางรู้ว่าอาจารย์นางได้รับความสนใจจากเซียนทรงพลังหลายคนตอนนี้ท่านบรรพชนตายไปแล้วหลายคนจึงออกลายพอคิดว่าอาจารย์ลุงทั้งสามคนปฏิเสธความช่วยเหลืออย่างไรซิวหยุนก็กัดฟัน หากครั้งนี้ข้าไม่บรรลุขั้นรูปธรรมอย่างข้าต้องไปเอาเม็ดยาแยกวิญญาณมรณะมาเท่านั้น พอคิดถึงความน่ากลัวของเม็ดยาแยกวิญญาณมรณะซิวหยุนก็สูดหายใจและหลับตาฝึกฝนก่อนหน้านี้ นางทะลวงผ่านเขตแดนได้เล็กน้อยตอนนี้จึงห่างขั้นรูปธรรมอย่างไม่ไกล หลังซิวหยุนจากไปวังหลินก็ยิ้มมองสมุนไพรเบื้องหน้าก่อนจะเดินเข้าไปในบ้านตัวเขาพบว่าบ้านหลังนี้ไม่ใหญ่มากนอกจากเตียงแล้วก็มีแต่โต๊ะไม้บนโต๊ะมีตะเกียงน้ำมันวังหลินนอนยืดกายบนเตียงมองเพดานไม้และเผยท่าทีผ่อนคลายตัวเขาไม่ได้ทำอะไรง่ายๆแบบนี้มานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านวารีเหนือหรือที่อยู่ปัจจุบันทั้งสองก็ได้ทำให้เขาคิดถึงความสงบสุขอันหาได้ยากหลังจากบ่มเพาะมาถึงระดับนี้นอกจากการฝึกฝนแล้วปัจจัยสำคัญสุดคือการเข้าใจเต๋าและกฎ การนอนอยู่ที่นี่วังหลินรู้สึกสงบและพอจะคว้าความคิดดีๆได้บ้าง จริงหรือเท็จบางทีตอนนี้ข้ากำลังอยู่ระหว่างความจริงและความฝัน ไม่นานนักท้องฟ้าค่อยๆมืดห้องมืดสนิทวังหลินค่อยๆลืมตาแต่ไม่ได้จุดตะเกียงเขานั่งลง ฝ่ามือก็สร้างผนึกจากนั้น ชี้ใส่ร่างกายหลายจุดปล่อยลมหายใจให้ออกมาแบ่งร่างออกเป็นสองร่างอวตารและร่างดั้งเดิมแบ่งออกในบ้านไม้แห่งรานทิศใต้ในสำนักต้นกำเนิดร่างดั้งเดิมนั่งอยู่ที่นี่ทุกอย่างต่ำกว่าเอวเหลือเพียงกระดูกกระดูกเขาสีดำและมีเส้นสีแดงเงาๆข้ามผ่านกระดูกหากทุกคนเห็นแบบนี้คงได้อ้าปากค้างกันแน่ ร่างดั้งเดิมแย่ยิ่งกว่าตอนอยู่สำนักวิหกเพลิงอาการบาดเจ็บยิ่งแย่ลงความจริงแล้ววังหลินได้ประสานกับร่างดั้งเดิมมาก่อนหน้าที่จะไปช่วยจักรพรรดิมังกรฟ้าในแดนสวรรค์พิรุณแต่เนื่องจากปัญหาร่างดั้งเดิมแม้ประสานเข้าด้วยกันแต่ไม่มีพลังเทพโบราณเหลือให้ใช้มากนัก3ด่าน7หายนะที่เราเทพโบราณเผชิญตามความทรงจำตู่ซื่อมีเพียงหลังจากบรรลุ6ดาวเท่านั้นข้าจึงได้เผชิญกับ2หายนะของบททดสอบแรกไม่คิดว่าข้าจะได้เผชิญบททดสอบแรกเร็วแบบนี้บททดสอบแรกเกี่ยวข้องกับหายนะแห่งเลือดเนื้อและหายนะแห่งกระดูกทั้งสองช่างรุนแรงจริงๆวังหลินมองร่างดั้งเดิมก็โบกมือมิติเก็บของเปิดขึ้น มีผลึกโลหิตขนาดเท่ากำปั้นลอยออกมา ผลึกโลหิตทั้งหมดเรืองแสงโลหิตแต่แสงทั้งหมดภายในห้องไม่รั่วไหลออกไป วังหลินมองผลึกโลหิตและโบกมือให้มันลอยเข้าหาร่างดั้งเดิม ล่อนลงบนครึ่งท่อนล่างและค่อยๆฟื้นฟูร่างดั้งเดิมลืมตาขึ้นมาและจมเข้าไปในพื้นดินหายตัวไปจากห้องเขาจมลงไปจนกระทั่งถึงส่วนลึกของแผ่นดินโม่รั่วจากนั้นก็หลับตาเริ่มดูดซับกลิ่นอายจากผลึกโลหิต วังหลินค้นคว้าผ่านความทรงจำตู่ซื่อตอนที่ร่างดั้งเดิมเผชิญกับ3ด่าน7หายนะมาถึงก่อน หลังจากค้นคว้าไปเรื่อยๆตัววังหลินจึงเข้าใจและคาดเดาบางอย่างได้ ร่างดั้งเดิมเขาเปรียบเสมือนแบบสมบูรณ์ไม่ได้เข้ากับร่างของเทพโบราณของจริง การผ่านบททดสอบแรกโดยไม่มีโลหิตหัวใจเทพโบราณนับว่าเป็นไปได้ยากมากแต่นี่เป็นเพียงการคาดเดาของเขาเท่านั้นวังหลินไม่มั่นใจว่าร่างดั้งเดิมจะสามารถผ่านหายนะเลือดเนื้อของบททดสอบแรกได้หรือไม่ ขณะคิดวันเวลาผ่านไปแสงแดดยามเขาเล็ดลอดผ่านประตูเข้ามา เสียงสายฝนไหลรินเข้ามาในหูวังหลิน ยามรุ่งสางเมื่อแผ่นดินโม่รั่วในฤดูฝนมีแต่ความชื้นหยดน้ำก็ค่อยร่วงหล่นจากหน้าต่างยังส่วนลึกสาดเข้าใส่ใบหน้าวังหลินฤดูฝนที่นี่หนาวเย็นมากแต่ความหนาวเย็นเช่นนี้ทำให้ใครสักคนตื่นขึ้นมาในยามเช้า หากมองรอดผ่านหน้าต่างสายฝนช่างรุนแรงสมุนไพรในร้านแห่งนี้มีความทนทานมากกว่าสมุนไพรปกติสายฝนจึงไม่ทำอันตรายมากนักสายฝนตกลงสู่ใบและหล่อเลี้ยงไปถึงรากคลื่นพลังปราณแผ่กระจายออกมาจากสายฝนวังหลินสูดหายใจลึกหยิบล่มและเดินออกไปนอกห้อง เกิดเสียงฝ่าเท้าเหยียบย่ำไปบนดินโคลนผสมกับเสียงสายฝนตกลงไปบนล่ม วังหลินฟังเสียงสัมผัสถึงพลังดั้งเดิมของโลกใบนี้ เดินไปข้างหน้าด้วยความสุข ช่วงการบ่มเพาะของซิวหยุนช่างไม่สิ้นสุดนางยังบ่มเพาะอยู่เงียบๆพยายามทะลวงผ่านขั้นมายาหยินไปถึงขั้นรูปธรรมอย่าง วังหลินจากไปโดยที่นางไม่รู้สึกตัวแต่ถึงแม้นางไม่ได้จมดิ่งไปกับการฝึกฝนก็ไม่รู้ว่าวังหลินเดินออกไปแล้วหลังจากมาถึงสำนักต้นกำเนิดวังหลินไม่ได้ซ่อนระดับบ่มเพาะตัวเองด้วยสถานะปัจจุบันเขาไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องซ่อนตัวอย่างไรก็ตามถึงแม้ไม่ได้ใช้วิชาอะไรก็ไม่มีใครเห็นว่าเขาเป็นเซียนเพราะไม่มีใครมองเห็นระดับบ่มเพาะของวังหลินได้พลังดั้งเดิมของเซียนขั้นชำระสวรรค์ถูกเชื่อมต่อกับโลกจึงทำให้สามารถดูดซับพลังงานที่ต้องการใช้งานได้ตราบใดที่พลังงานในร่างกายไม่เคลื่อนไหว จะไม่มีความผันผวนปรากฏออกมา ซึ่งหากมีแค่นี้ริวหยานเฟยก็คงรู้สึกตัวอยู่บ้าง แต่วังหลินมีเศษเสี้ยวต้นตอดั้งเดิมและเคยเห็นขั้นที่3มาแล้วเขายังได้รับความรู้ว่าเซียนขั้นที่3เป็นแบบไหนโดยการช่วยเหลือของจักรพรรดิเทพชิงหลิน จึงไม่มีใครในแผ่นดินนี้จะมองระดับบ่มเพาะของเขาออกมาได้วังหลินสวมเสื้อผ้าสีขาวเดินถือร่มออกไปนอกลานและเริ่มเดินผ่านสำนักดั้งเดิมพบเจอกับเซียนคนอื่นแต่ทั้งหมดต่างอยู่ในความรีบเร่งและไม่ได้รบกวนใครวังหลินเดินขึ้นไปบนภูเขาจากลานทิศใต้ใช้เพียงร่างกายเดินเข้าหายอดเขาสายลมบนยอดเขารุนแรงมากก้อนเมฆปกคลุมท้องฟ้าสายฟ้าก็กระพริบอยู่ภายในปลดปล่อยเสียงวังหลินสูดหายใจกับอากาศเปียกชื้นมองดูภาพระยะไกลสัมผัสถึงพลังดั้งเดิมในโลกรู้สึกจิตใจสงบนิ่งถ้าไม่ใช่เพราะมีแขกไม่ได้รับเชิญเขาคงจมไปกับความรู้สึกเช่นนี้ ในสถานที่ที่มีใครรู้จักเขาวังหลินก็อยู่ในโลกอันแปลกหน้ากลิ่นอายสายฝนแตะเข้าจมูกเจ้าเป็นใครน้ำเสียงดังขึ้นวังหลินก็หันกลับไปเห็นสตรีนางหนึ่งอยู่ด้านหลังนางสวมชุดลาตรีสีแดงดูเหมือนกับก้อนเมฆสีชาดเส้นผมสีดำพลิ้วไหว สีดำและแดงขับด้วยใบหน้าซีดทำให้นางงดงาม นางดูอ่อนแอแต่ในวันสายฝนและฟ้าร้องแบบนี้นางส่งสัมผัสอันอ้างว้างไร้กำลังใบหน้าอัปยศจางๆเด่นชัดในสายตาวังหลินชื่อของข้าคือเซิ่งหนิวสตรีชุดแดงมองวังหลินด้วยสายตาเย็นชาเซิ่งหนิวไม่คุ้นหูกับนางยิ่งถ้าไม่ใช่วังหลินเป็นคนธรรมดานางคงส่งแขกลงภูเขาไปแล้วเซิ่งหนิวหรือนางจำได้ว่าท่ามกลางคนธรรมดา31คนที่พามาจากทางเหนือมีคนหนึ่งชื่อเซิ่งหลิวแต่คนผู้นี้สงบนิ่งเกินไปไม่ใช่สิ่งที่แกล้งทำขึ้นมา ออกไปจากที่นี่ นางเป็นเซียนทรงพลังและไม่ทำอะไรต่อคนธรรมดาแม้จะฉุนเฉียวแต่ก็ประคับประคองความสงบนิ่งเอาไว้พอได้ยินแบบนั้นวังหลินก็ยิ้มและเดินผ่านสตรีชุดแดงเดินไปตามถนนและกำลังจะจากไปนางก็หันกลับมามองวังหลินความสงบนิ่งของวังหลินทำให้นางประหลาดใจต้องบอกว่าทั้งสำนักต้นกำเนิดนอกจากอาจารย์แล้วศิษย์ทุกคนคงร้อนหล่นและเคารพนางอย่างยิ่ง แม้แต่ศิษย์พี่3คนของนางยังต้องเคารพเนื่องจากนางมีระดับบ่มเพาะสูงกว่าคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงคนธรรมดาแต่ชายเบื้องหน้านางสงบนิ่งน่าประหลาดนางมองแผ่นหลังวังหลินราวกับสามารถมองทะลุเขาออกหลังจากตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนจึงมั่นใจว่าคนด้านหน้าเป็นคนธรรมดา นางเอ่ยว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าอยากจะฟังข้าไหมริวหยานเฟยมีสถานะสูงส่งในสำนักต้นกำเนิดคนส่วนใหญ่เคารพนางมากและด้วยสถานะของนางจึงมีหลายอย่างที่ค่อนข้างสบายใจและอัดอั้นเอาไว้ไม่อยากเอ่ยออกมา ชายหนุ่มเบื้องหน้าไม่ได้มีระดับบ่มเพาะอันใดและเป็นคนธรรมดาในสายตาของริวหยานเฟยมันแตกต่างกันกับราวฟ้ากับดินสิ่งสำคัญไปกว่านั้นความสงบนิ่งของชายหนุ่มเหมือนจะแผ่ให้กันได้ ช่วยให้นางสงบนิ่งโดยไม่รู้ตัว นางแค่ต้องการหาใครสักคนสามารถฟังนางได้ฝนตกในยามรุ่งบนภูเขาแห่งนี้มีเพียงแค่พวกเขาสองคน วังหลินก็คิดและหยุดเดินยืนอยู่บนยอดเขามองออกไปยังก้อนเมฆ สายลมภูเขาหวีดวิว นอกจากสายฝนและสายลมก็มีแต่เพียงความสงบตอนข้าอายุ13ปี ข้าถูกอาจารย์รับเป็นศิษย์และก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝน นางค่อยๆเอ่ยและคิดถึงความหลัง ตอนที่ข้าพยายามทะลวงขั้นเทวะ อาจารย์ก็ยอมใช้สมุนไพรจำนวนมาก เพื่อแลกกับสำนักอื่นเพื่อปรุงยาหลอกสวรรค์ให้ข้าเพื่อบรรลุขั้นเทวะ ข้ายังจำปีนั้นได้ดีอาจารย์พาข้าออกไปล่าดวงดาวใช้เวลา3 ปีเขาก็ช่วยข้าจับจิ้งจอกแดง6 ตามาให้กลายเป็นจิตวิญญาณอสูรชีวิตของข้า ริวหยานเฟยค่อยๆเอ่ยขึ้นนางไม่สนว่าวังหลินจะเข้าใจหรือฟังอยู่หรือไม่นางแค่มองไปยังเส้นขอบฟ้าราวกับพึมพำกับตัวเอง อาจารย์เพิ่งเสียไปตั้งแต่บัดนี้ข้าจะไม่เจอเขาอีกแล้วริวหยานเฟยกล่าวไปเยอะมากวังหลินยืนอยู่ข้างๆและฟังอย่างเงียบๆเวลาค่อยๆผ่านไปจนไปถึงยามบ่ายสายฝนค่อยๆลดลงจนกระทั่งหยุดไป ก้อนเมฆดำหายไปท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใสสายรุ้งสว่างค่อยๆปรากฏขึ้นสำนักเต่าม่วงเป็นต้นเหตุของการตายของอาจารย์จากนั้นเจ้าสำนักน้อยก็ส่งหินหยกมาขอให้ข้ากลายเป็นคู่รักฝึกเซียนของเขา หากข้าไม่ตกลงพวกมันจะรายงานให้สำนักหลักเพื่อเริ่มสงครามกับสำนักต้นกำเนิดของเรา ฉวยโอกาสการตายของอาจารย์ข้า สำนักหลักไม่เคยชอบเราหากสำนักเต่าม่วงร้องขอจริงๆมีโอกาสถึง8 ใน 10 ส่วนที่สำนักหลักจะตกลงหลิวหยานเฟยกัดฟัน เรื่องบัดซบนี้ก็คือศิษย์พี่ทั้งสามของข้าไม่กล้าท้าชนและคิดว่าเรื่องนี้ถูกวางเอาไว้แล้วพวกเขาต้องการให้ข้าเสียสละตัวเองนำความสงบสุขให้แก่สำนักต้นกำเนิดแต่พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าสำนักจะปลอดภัยเมื่อมันกลายเป็นของรั่วไห่หลิวหยานเฟยถึงกับร้องไห้ปนกับสายฝน มีสายรุ้งหลังสายลมและสายฝนแต่สายรุ้งของสำนักต้นกำเนิดนั้นเปล่าเปลี่ยวยิ่งนัก วังหลินก็ยังสงบเมื่อเห็นว่านางพูดจบแล้วจึงหันตัวกลับเดินลงภูเขาครั้งนี้นางไม่ได้หยุดวังหลินและมองเส้นขอบฟ้าผ่านไปสักพักนางก็เผยแววตามุ่งมั่นนางมองกลับไปยังทิศที่วังหลินจากไปจิตใจเขาสงบนิ่งมากหากก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกเซียนเขาจะประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างมหาศาลแน่น่าเสียดาย วังหลินก้าวเดินลงภูเขาและเข้าไปในลานพร้อมกับร่มในมือพอวังหลินกลับไป ซิวหยุนก็ยังคงบ่มเพาะข้ารู้จักความทรงจำของเจ้าอยู่แล้วว่าดาราจักรทะเลเมคาแตกต่างจากพันธมิตรเซียนและทุกชั้นฟ้าตอนนี้ข้ามาได้ยินจากผู้อาวุโสของสำนักต้นกำเนิด ดูเหมือนเซียนส่วนใหญ่ฝึกฝนด้วยการใช้อสูรวิญญาณ การปรุงยาเป็นของพิเศษทะเลเมคาเต็มไปด้วยสายหมอกข้างในหมอกคือโรคที่เป็นของอสูรวิญญาณ วังหลินเริ่มคิดถึงคำพูดของผู้อาวุโสคนนั้นมีแม้กระทั่งยาที่ช่วยให้บรรลุขั้นเทวะ เม็ดยาหลอกสวรรค์ วังหลินเองก็สนใจ เขาไม่เคยลืมว่าถ้าไม่ได้ผลึกเทวะของโจหยีเขาคงถูกเปลวเพลิงดั้งเดิมเผาไหม้คงถูกจัดหมวดหมู่เป็นคนที่เสาะหาเต๋าในยามเช้าและตายในยามค่ำคืนดาราจักรทะเลเมคามีเม็ดยาที่ช่วยให้เซียนผ่านบททดสอบแห่งชีวิตและความตายในการฝึกฝนได้จริงๆ ต้องกล่าวว่าการปรุงยาของทะเลเมคาอยู่ในระดับสูงสุดมีโอกาสที่จะมีเม็ดยาที่ช่วยเหลือเซียนขั้นที่สองได้ อย่างไรก็ตามเหล่าเซียนควรจะมุ่งเน้นไปการทำความเข้าใจเต่าเม็ดยาถือเป็นวิธีนอกรีตแต่ทำไมดาราจักรทะเลเมคาถึงพัฒนาการปรุงยามาระดับนี้ตัวเขาเริ่มคิด เป็นไปได้ว่ามีเม็ดยาที่ช่วยในการเข้าใจเต่าพอคิดแบบนี้เขาก็ตื่นเต้น ขณะนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปสายตามองทะลุผ่านบ้านของตัวเองปรากฏบนซิวหยุนซิวหยุนก็ลืมตาขึ้นมาและกากเลือดไปหน้าซีดนางทะลวงขั้นรูปธรรมอย่างล้มเหลวอีกแล้วการล้มเหลวครั้งนี้ทำให้วิญญาณดั้งเดิมของนางได้รับบาดเจ็บซิวหยุนกัดฟันและเผยความมุ่งมั่นตบกระเป๋านำเม็ดยาอีกหนึ่งเม็ดออกมา นางบดขยี้เม็ดยาโดยไม่ลังเลเผยเป็นเม็ดยาสีดำ ปลดปล่อยพลังดั้งเดิมมหาศาลมีพลังวิญญาณเจือจาง เม็ดยาแยกวิญญาณมรณะ ซิวหยุนนั้นกำลังจะกลืนเข้าไป นาทีนั้นน้ำเสียงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นหยุดโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ